อ้าว ล้นครับล้นอ้าว สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม ดูกับผมครับช่องคนพันหมาน ป้ามาหารอแมงคามคือเก่าแล้วพี่น้อง เบิ่งมาลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อว่าจะหมานบ่หมานครับผม แดดก็บ่ค่อยปานใดดอกครับ มาหอดต้นมันแล้วพี่น้อง มี ให้ได้ลุ้นได้ชมกันบ่น้อ โอ้ต้นนี่บ่มีจักตัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวไป ลุ้นไปชมเบิ่งต้นไม้ครับผมหอดต้นแล้ว มีหลายอยู่ครับพี่น้อง หลายคู่อยู่ครับ ไปเอาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาคู่นี้ก่อนนะครับเนาะ โอ้ข้างครับข้าง นี่ครับผม นี่ ใส่ก่อนครับใส่ก่อน ต้นตามก็ต้อยเอาแล้วครับ นี่ ครับผมกีน้อย ตัวแม่น้อยครับแม่น้อย นี่ครับ นี่ก็มี โอ้ทั้งลบเลยครับพี่น้องมา ไปครับ เดี๋ยวใส่ไว้ เดี๋ยวตัวผูครับเดี๋ยวตัวผู มาสองตัวครับ ครับผม ครับ นี่ครับคุณครูนี่อีก บินครับบิน หมุนแล้วครับหมุนแล้ว หมุนเร็วๆนี่พี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับเอา เขาใหญ่ครับเขาใหญ่ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนโอ้มีอีกอยู่ตัวละพี่น้อง เฮ้ย มันบังครับมันบัง โอ้นี่ครับโอ้นี่เห็นแล้ว เขย่าครับเขย่า เบิดแล้วครับบัดนี้ ต้นข้างในครับพี่น้อง โอ้ ห้อยกัดหลายครับ ห้อยกัดหลายเหลือตัวเดียว ตกไต่ไปแล้วครับนี่ โอ้มีครับพี่น้อง โอ้มีก็ออกครับผม เห็นครับพี่น้องคู่หนึ่ง นั่นครับผม นั่นครับ ซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ย้อนแสงในจักหน่อยนะครับเด้อ นะครับเห็นบ่ เบิ่งรอบต้นก่อนครับ ต้นนี้ก่อนครับเบิ่งต้นนี้ก่อน ตกแล้วครับนี่ครับผม ต้นนี้ครับ ตกตก รอยครับสามแต้ม นี่ครับผม ครับสามแต้ม จะไปลุ้นไปเบิ้งน้ำกันต่อไปครับผม พี่น้อง ทำการดึกซุ่มบ่ครับผม มัน เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นปานใดดอก ลองเบิ่งว่าสิมีโตตกบ่เนาะครับผม ตะลุ่นถ้าชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ล้นครับล้นอ้าวสี่ครับ เห็นครับหนึ่งสอง สามสี่ครับผม ดึกซุ่มเอาพี่น้อง เบิดแล้วครับมีสี่แต้ม นี่ครับ หนึ่ง หนึ่งแต้มครับ นี่ครับสอง นี่ครับอีกสองครับ กำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่ครับผม นี่นี่พี่น้อง กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยครับ กำลังมีความสุขเลย ขัดขวางความสุขของเขาแล้วครับผม ทำไมไปไปดึกต้นต่อไปครับ ไปครับไปรุ่นไปเบิ้งน้ำกันต่อไปครับผม ครับผมพี่น้อง หายากนะครับแมงคามก็เลย ไม่ค่อยมีนะครับ มันตกโลกตายหลายแล้วครับผม แต่แต่ละต้นก็ตก ตกตายหลายแล้ว นี่ครับพี่น้อง มัน นี่ครับพี่น้อง มันตกตาย นี่ครับมันเบิดวาระของมันแล้วมันก็ตายจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย จังซี่แหละครับผม นี่ครับ พี่น้องมึง นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับผม มันเบิดเวลามันก็ตกลงมาตายครับผม เนี่ยมีแต่เขาเงี้เลยพี่น้อง แต่ละต้นแทบจะบ่มีแล้วครับ มัน ตกลงมาตายซะส่วนใหญ่เลยครับ นี่ผมก็จะเข้าบ้านแล้วพี่น้องนี่ มันหายากแล้วครับผมแมงคามเริ่มไหวแล้วเริ่ม ตกลงตายแล้วครับผม มันเสื่องกันแล้วมันก็ตายได้พี่น้องนี่ ตกลงตายครับ พี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม แล้วสิไป สรุปผลงานอยู่ที่บ้านนะครับผม ไปครับ ครับพี่น้องมาถึงบ้านแล้วครับมาสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งเด้อ มัน ก็พอได้ ทำปนอยู่ครับพี่น้องนี่ครับผม นี่เบิ่งครับได้ดอกประมาณ หกสิบตัวเลยครับ พอได้ตำปนพอได้ทอดเด้อพี่น้องเลย นี่ครับผม นี่ครับ หาอยู่หากินไปเสร็จแล้วครับผม ใหญ่แม่ใหญ่ครับ นี่ครับผม มันใกล้จะไหวแล้วครับ เริ่มหายากแล้ว มันตกลงตาย ตายหลายครับผม พี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ว่าผมจะไปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง ได้ติดตามรับชมเนาะครับผม ก็ได้ ตำป่นครับ ก็ได้ตำป่นก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับผม ก็ฝากช่องคนพันหมานไว้นำเด้อครับเด้อ ขออันตัวล่าแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ